รับสนิทนางเอกรุ่นน้องร่วมช่องอาณาจักรเจมส์ มาร์ เป็นถึงลูกเศรษฐีพันล้านแต่ไม่เคยอวดรวยหล่อรวยมีเงินเหลือใช้แต่ผู้ชายคนนี้กลับเลือกใช้ชีวิตและหาเงินด้วยตัวเองซึ่งเขาคือเจมส์ มาร์ พระเอกหน้าตี๋ประจำช่องสามที่ฝากฝังผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่องหลังจากมีคนสังเกตเห็นนามสกุลจริงๆของหนุ่มเจมส์พระเอกของเราจึงออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตัวเองเป็นหนึ่งในทายาทของตระกูลใหญ่อาสรัตกรที่ดำเนินธุรกิจระดับพันล้านโดยคุณพ่อของหนุ่มเจมส์คือคุณสมิธอาสรัตกรเป็นหนึ่งในทายาทเจ้าของอาณาจักรนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีเจมโมโปลิสศูนย์กลางการผลิตและการค้าครบวงจรที่มีขนาดใหญ่โตอลังการงานสร้างมากๆซึ่งเมื่อได้เห็นคลิปแนะนำนิคมนี้ขอบอกเลยว่ายิ่งใหญ่สุดๆบ่งบอกถึงความร่ำรวยของครอบครัวหนุ่มเจมมาได้เป็นอย่างดีและแน่นอนพระเอกหนุ่มของเรากลับเลือกใช้ชีวิตของตัวเองมาตลอดระยะเวลา ห้า ปีหนุ่มเจมไม่เคยอวดอ้างความรวยไม่เคยโอ้อวดนามสกุลใหญ่โตให้ใครฟังสมกับเป็นสามีแห่งชาติที่สาวๆหมายปองจริงๆจะว่าไปเรามาดูความอลังการของนิคมอุตสาหการอัญธานีเจโมโปลิสตามคลิปด้านล่างไปพลางๆกันดีกว่าตกเป็นกระแสข่าวเมาส์ข่าวซุบซิบร้อนฉ่าข้ามคืนสำหรับไอ้หมอซับเจมมาว่าซุ่มกุ๊กกิ๊กแอบคบกับนักแสดงสาวพายริลดาแก้วบัวสายหรือวันนาน้องเรนูจากละครกรงกรรมอินสตาแกรมเพจของรายการโต๊ะข่าวบันเทิงได้รายงานว่าเจมมาได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วแจ้งสถานะกับสาวพายเป็นแค่เพียงพี่น้องเคยร่วมงานกันในละครเรื่องชาติเสือพันมังกรที่คนเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงแต่เป็นเพราะตอนนี้มีผู้จัดการคนเดียวกันส่วนเรื่องหมวกคู่ที่ดูเหมือนกันนั้นซื้อมานานแล้วส่วนอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่หนุ่มเจมบอกว่าก็เป็นเรื่องของอนาคตหลังทราบข่าวก็ได้โทรไปขอโทษขอโพยน้องพายมาแล้วยืนยันผู้จัดการไม่ได้ปิดกั้นหากจะคบใครขอให้เรารู้สึกโอเคกับคนนั้นถามว่าเปิดใจไหมตอนนี้ก็เปิดใจแต่เป็นคนคิดเยอะค่อยเป็นค่อยไปต่อไปเจอพายจะลำบากมากขึ้นไหมผมว่าไม่ลำบากเราก็ทำทุกอย่างตามปกติมันต้องไปเจอกันอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในทีมเดียวกันคงไม่ได้เกรงอะไรคงทำตัวปกติเพราะเราก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันอยู่แล้ว